เออมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลย ไปทำของเล่นให้เธอไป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  เอ ตืด ง่ายๆตืดตืดตืด ใครจะกดถอยลงไปเฮียเออมัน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 สุดๆมันมัน อุ้ยโดนนี่เออสับเจ้าชอชอชอปล่อยมามาโอ้ตอนเย็นก็ตอนลองกองอย่างตัวยังไม่ให้แม่งครับเล่นไม้ซอบโอ้กูเล่นไม้ซอบเออบอกว่าน้ำมันน้ำมันน้ำมัน นี่ก็จะจะ ลงควาย เออเดี๋ยวนะมึงใช้มุตอวัดสีเหลือง เออ อินชาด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 า นี่หนูใช้ค้อน ตุ้ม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 ยา เฮ้ ยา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 ยฟินจริงๆเลย จริงแน่เนี่ย ยาก ต้องไปต้องคุยดีกว่า What ใครเสียงดังวะ ทำปั๊บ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 ทำไมไม่โอ้ เดี๋ยว มึงมาดิเลย กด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  เออเดี๋ยวฉันก่อนได้มั้งนะฉันไปรูดบัตรที่ห้องแอดมินอ่ะเฮ้ยรูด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 จักทีก็ไม่ผ่านว้า ไม่ไหวแล้ว นี่เอามือรูดมึงเลยเอาหน้ารูดด้วยนี่ปิ้งปิ้งปิ้ง เออตาฉันบ้างนะ
No, no, it was not me. I fixed wires, scanned a med bay, swiped an admin, then went straight to reactor and fucked the shit out of Pink.
ฉันทำ quest อยู่กับสีชมพู อ่ะ นะ เว้ยเข้าใจ ไหม เนี่ยกลับไป โอ้ใช่แล้วเพื่อน โอเค
Guys, I swear to God, I was in electrical and I saw Yellow Red and kill three people in front of me with his bare hands.
เออ คือว่าฉันฉันเห็น สีเหลืองค่ะสีน้ำเงินต่อหน้าฉัน เลยสีเออ หน้าเว้ย เออของเราไม่มีสีน้ำเงินนะสีฟ้าใช่ไหมว่าสีเขียวไม่แล้วบัตรกูทำเพื่ออะไรวะ กูพูดผิดแค่นิดเดียวเนี่ยนะ กล่าวว่ากูเป็นแล้วเนี่ย ไอ้เศษหมึกเอ้ย ใครอยากดูคลิปโอเค กูแล้วกูจะเชื่อมึงดีไหมเนี่ย